คอนโดให้เช่าเดือนละ 25,000 ใกล้สยามเพียง 2 สถานีกับโครงการ XT Phayathai ห้องนี้ 42 ตารางเมตร เพิ่งแต่งเสร็จด้านหน้าเข้ามาก็จะเจอกับชั้นวางรองเท้าที่เก็บรองเท้าได้เยอะมาก แล้วก็มีชั้นวางกระเป๋าวางกุญแจได้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะทุกคนห้องนี้ห้องใหม่เลยนะทุกคนเป็น 42 ตารางเมตรที่แบบฟังก์ชันจัดเต็มมาก แล้วก็ครัวเป็นครัวปิดมีเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันไมโครเวฟให้ด้วยเหมาะสำหรับคนชอบทำอาหารมาก ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น living room นะกั้นเป็นสัดส่วนแล้วก็ built in ชั้นเก็บของนะสำหรับวางหนังสือวางของตกแต่งได้เลย แล้วก็ใช้ทีวี Minimal The Serif Samsung ตัวนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว 2 ที่นั่งนะ มาพร้อม chandelier แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องนอนกั้นสไลด์บานเลื่อนแยกสัดส่วนชัดเจน แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานที่แบบขนาดใหญ่มีลิ้นชักนะ แล้วก็มีชั้นเก็บของนะทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ หรือว่าโต๊ะเสริมสวยก็ได้จ้ะเพราะเขามีกระจกปังๆแบบนี้ให้เลย แล้วก็ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตนุ่มมากทุกคน ด้านนี้ก็จะมีตัวลิ้นชักหัวเตียงให้ด้วย มี chandelier ตกแต่งสวยงาม แล้วก็ตู้เสื้อผ้า 3 บานจุกๆ พร้อมตู้ชั้นบนที่สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางเข้าไปได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นระเบียงนะทุกคน ซึ่งตัวกระจกเนี่ยติดฟิล์มกันร้อนไว้ให้เรียบร้อยแล้วรับรองเย็นสบายตลอดทั้งวันนะ ระเบียงก็ขนาดกว้างวางโต๊ะชิลๆแล้วก็มี ห้องเก็บเครื่องซักผ้าด้านนอกนี้เลยจ้า ถ้าใครสนใจห้องนี้ก็ติดต่อเข้ามานัดชมได้นะ ตอนนี้พร้อมให้เช่าแล้วจ้า